ครับมาดูศิลปะ ตัวนี้เหมือนมากเลย นะครับพญานาคนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ อ๋อนี่เป็นงานปูนปั้น เป็นงานปูนปั้นนะครับร่วมสมัยแล้ว ตัวนี้ก็จะจำลองมา จะจำลองแบบปราสาทขอมนะครับ อ๋อนะครับ ตัวนี้เป็นปูนปั้นนะครับปูนปั้น เป็นงานปูนปั้นก็จะมี เทวดาหน้าประตู นะครับ นี่ก็เป็นรูปธรรมจักรนะครับ อันนี้ก็จะ จำลองมาจาก นี่เลยนะครับ เป็นงานจำลองนะครับสวยงามนะครับ เป็น นารายณ์บรรทมศิลป์นะครับผม ครับจำลองงาน จำลองปราสาทขอม เป็น ช้างสามเศียร ทีนี้จำลองนะฮะ เป็นลักษณะงานปูนปั้นนะครับ สวยงาม ตัวนี้จำลองมาจากนู่นเลยนะครับปราสาท ที่กัมพูชาเลยนะครับเนี่ย รูปลักษณะเศียรแบบนี้นะครับ มาข้างในก็จะเป็น ภาพปูนปั้นนะครับ เป็นรูปต่างๆ ก็มีความเข้มขลังนะครับ โอ้นี่ครับ จำลองเป็นรูปต่างๆนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณ มาดู ปูนปั้นตรงนี้นะครับ นารายณ์บรรทมสินธุ์ นะครับ สวยงามนะฮะ ความคมชัดของภาพ ของด้านในนะครับ จะมีพระพุทธรูปจำลองนะครับ พระพุทธรูปนาคปกนะครับ แล้วก็เศียร ต่างๆนะครับ ตัวนี้จำลอง เรียกอะไร ทับหลังนะฮะ มีพระพุทธรูปนะครับ ทองเหลือง ดูต้นยางนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่มากเลย เหมือนเขาวงกตเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง มาดูประติมากรรมปูนปั้นนะครับ
ณ กองบุญงาม คิดสิ่งใด ขอให้สมประสงค์
นี่ วัดป่าเทวาพิทักษ์นะครับอำเภอจังหาร
ขอให้ได้เงิน คิดแฟน ขอให้ได้แฟนไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
นี่ครับ ทางเข้ามานะฮะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม เชิญมาทำบุญได้นะครับที่ อำเภอจังหารนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ